เพื่อนๆคะที่เพื่อนๆเห็นไกลๆ ละขึ้นไปบนปลายไม้สูงนั่นมันคือภูช้าง ด่างยักษ์ที่ขึ้นตามธรรมชาตินะคะอยู่ในป่านะคะเพื่อนให้เพื่อนๆดูอันนี้ก็คือถ่ายทรงสูงให้ดูนู่นต้นนู้นก็มีเห็นไหมอันนี้พอเอาเข้ามาใกล้ๆซูมเข้าไปใกล้ๆ ตรงนี้เดี๋ยวอ้อบุกป่าก่อนนั้นเพื่อนเดี๋ยว โอ้นี่นะคะ เข้ามาใกล้ๆเราก็จะเห็นภูช้าง ด่างยักษ์นะคะ ใครต้องการบ้างไหมเอ่ยเอาไปปลูกค่ะเพื่อนนะคะอันนี้ใบที่มันยังไม่โตมากอันนี้คือภูช้างป่าด่างยักษ์แต่ว่าต้นยังเล็กอยู่ อันนี้ก็คือเง่าที่มันยังเล็กอยู่มีแฟนอ้อกำลังจับนะคะเง่ามันยังเล็กอยู่ใครสนใจอยากจะได้นะคะจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางเป็นกิ่งเอาไปปักชำ087ค่ะ6069955 ID Line aungsara09 อังสรา09ภูช้างป่า ด่างยักษ์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไม่ใช่ภูช้างป่าด่างภูด่างยักษ์ <laughs> เรียกชื่อผิดภูด่างยักษ์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ